สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงชื่นชมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ปโกวาดิโอลา ที่ได้จูบเหรียญรางวัลอันดับสองของเขา หลังจากพ่ายแพ้ในการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พระองค์ตรัสถึงท่าทางดังกล่าว ระหว่างการพบปะกับตัวแทนของสหพันธ์บาสเกตบอลอิตาลี ภาระงานที่อยู่ต่อหน้า พวกท่านคือโลกของบาสเกตบอลอิตาลี
Davanti a lei c'è il mondo del basket italiano.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงสนทนาเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับความพ่ายแพ้ และทรงระลึกได้ว่ามีคนกล่าวกับพระองค์เกี่ยวกับวิธีนั้น แต่จำไม่ได้ว่ากล่าวถึงใคร พระองค์กล่าวว่ากีฬาเป็นภาพสะท้อนของชีวิต และขอให้ผู้ที่มาเข้าเฝ้าร่วมกันส่งเสริมค่านิยมที่ได้เรียนรู้จากการเล่นกีฬา การส่งเสริม การเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพที่ดีในหมู่เด็กและเยาวชน
Promuovere il gioco sano tra i bambini e i ragazzi,
ช่วยให้คนรุ่นใหม่ไม่ท้อถอย
aiutare i giovani a guardare in alto
เพื่อเขาจะได้ค้นพบว่าชีวิตคือการเดินทาง
e non arrendersi mai, a scoprire che la vita è un cammino
ที่มีทั้ง พ่ายแพ้และชนะ
fatto di sconfitte e di vittorie,
แต่สิ่งที่สำคัญ ที่สุดคือ ต้องไม่สูญเสียความปรารถนาที่จะเล่นคณะผู้แทนของสหพันธ์บาสเกตบอลอิตาลีเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาในโอกาสนี้เพื่อฉลองครบรอบร้อยปีของการก่อตั้งสหพันธ์
ma che l'importante è non perdere la voglia di giocarsi la partita.
จากประเทศเยอรมนี ส่วนในสำนักวาติกันได้รับภาพพระแม่มารีที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงศรัทธามาเป็นเวลานาน พระนางได้รับเกียรติอย่างเต็มเปี่ยม โดยการได้รับเชิญไปประดิษฐานยังสถานที่ใกล้กับโดมของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ภาพนี้เป็นแบบจำลองของพระแม่มารีผู้แก้ปม ที่มาจากประเทศเยอรมนี เป็นเวลากว่า สามร้อย ปีที่ผู้แสวงบุญจำนวนหลายล้านคนได้เดินทางสู่โบสถ์ที่มีภาพวาดนี้ เพื่อขอให้แม่พระได้แก้ปมในชีวิตของพวกเขา ในครั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสวดสายประคำเพื่อขอให้เกิดการยุติการแพร่ระบาดของโรค สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า พวกเราวอนขอต่อพระแม่
Supplicandoti
เพื่อการยุติโรคระบาด
perché finisca la pandemia
และเพื่อมนุษยชาติ
e l'umanità possa riprendere la vita
จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้
di ogni giorno con maggior sicurezza.
อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น สมเด็จพระสันตะปาปาทรงวอนขอต่อพระแม่มารีเพื่อแก้เงื่อนทั้งห้าจุดของวิกฤตสุขภาพ ได้แก่ ความโดดเดี่ยว การว่างงาน ความรุนแรงในครอบครัว ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และในการดูแลอภิบาลในอนาคต พร้อมกับการภาวนานี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงปิดการอธิษฐานภาวนาแบบมาราธอนทั่วโลก ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม และสวดทุกวันตลอดทั้งเดือน เป็นการสวดสายประคำจากสักการสถานต่างๆทุกทวีป ในระหว่างการสวดสายประคำครั้งสุดท้ายที่สักการสถานแห่งแม่พระมารีในที่ต่างๆ ที่ได้เข้าร่วมกับสมเด็จพระสันตะปาปาในคำอธิษฐานภาวนาทั้งจากปารากวัย ชิลี ลาวันดา สกอตแลนด์ และสเปน การอธิษฐานภาวนาแบบมาราธอนได้กลายเป็นแนวคิดริเริ่มระดับโลก โดยมีผู้เข้าร่วมนับล้านคน ระหว่างสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวในวันอาทิตย์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงอธิบายหลักคำสอนเกี่ยวกับรหัสธรรมล้ำลึกของพระตรีเอกภาพ ที่สอนว่าพระเจ้าเป็นบุคคลที่แตกต่างกันสามพระบุคคล แต่มีชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระองค์เดียว สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า
Perché l'amore
ความรักคือของขวัญที่จำเป็นของแต่ละคน
è essenzialmente dono di sé
และความรักมี จุดกำเนิดและเป็นสิ่งที่แท้จริงอันนิรันดร์ในพระบิดาเจ้า
e nella sua realtà originaria e infinita è Padre
ซึ่งพระบิดา
che si dona
ทรงมอบตัวเองผ่านทางการกำเนิดของพระบุตร
generando il Figlio,
และในทางกลับกัน
il quale si dona a sua volta al Padre
พระบุตรทรงมอบพระองค์เองแด่พระบิดา และพระจิตเจ้า
e il loro reciproco amore
ทรงเป็นสะพานเชื่อมความรักระหว่างทั้งสองพระ
è lo Spirito Santo,
บุคคล
vincolo della loro unità.
อันเป็นสายใยของความเป็นเอกภาพ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจ
Non è facile da capire,
แต่พวกเราทุกคน
ma
สามารถ ดำเนินชีวิต
si può vivere questo.
โดยอาศัยพระธรรมล้ำลึกนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงอธิบายว่าในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูทรงเปิดเผยพระธรรมล้ำลึกของพระองค์ในการเป็นหนึ่งเดียวในฐานะสามพระบุคคลอย่างไร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า พระเยซูทรงแสดงให้เราเห็นพระพักตร์ของพระเจ้า ในฐานะพระบิดา
Ci ha fatto conoscere il volto di Dio
ผู้ทรงพระเมตตา
come Padre misericordioso.
พระองค์ทรงเผยแสดงพระองค์เอง
Ha presentato se stesso, vero uomo, come figlio di Dio,
ในฐานะมนุษย์อย่างแท้จริง พระบุตรของพระเจ้า
Verbo del Padre, Salvatore, che dà la sua vita per noi.
และพระวจนะ ของพระบิดา พระผู้ไถ่ผู้ทรงสละชีวิตเพื่อชาวเรา
E ha parlato dello Spirito Santo che procede dal Padre e dal Figlio,
และ พระองค์ยังตรัสถึงพระจิตเจ้า ผู้ ทรงสืบเนื่องมาจากพระบิดาและพระบุตร
Spirito di verità, Spirito Paraclito.
พระจิตองค์ความจริง พระจิตผู้วอนขอ พระองค์ทรงขอให้ชาวคาทอลิกรวมตัวกันในความหลากหลาย เพื่อเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ของพระตรีเอกภาพ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกล่าวถึงพยาบาลกาชาดสามคนที่เสียชีวิตในสงครามกลางเมือง และมีพิธีศพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาได้ อุทิศตนเพื่อ
Si sono dedicati a curare i feriti di guerra,
ดูแลผู้บาดเจ็บจากสงคราม โดยไม่ละทิ้งผู้ที่ตกอยู่ในอันตราย
senza abbandonarli nel momento del pericolo.
พวกเขาอยู่ในความเสี่ยงและถูกฆ่าชีวิตด้วยความเกลียดชัง
Hanno rischiato e sono state uccise in odio alla loro fede.
ในศรัทธาของพวกเขา ให้พวกเราร่วมกันโมทนาคุณพระเจ้า
Lodiamo il Signore per la loro testimonianza evangelica.
สำหรับการเป็นประจักษ์พยานแห่งพระวรสารของพวกเขา
Un applauso alle nuove beate.
ขอให้พวกเราปรบมือดังๆสำหรับผู้มีบุญกลุ่มใหม่นี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงประกาศถึงเรื่องที่พระองค์ได้ทรงเรียกร้องให้ผู้นำกลุ่มคริสตชนในเลบานอนมารวมตัวกันเพื่อสวดภาวนาเพื่อการบูรณะประเทศ พระองค์ทรงปิดท้ายด้วยการขอคำภาวนาเพื่อโคลัมเบีย และทรงส่งเสริมให้คริสตชนมีพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ไว้ใกล้ตัวเสมอ เพราะสิ่งนี้เป็นกำลังสำคัญในช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิต